ความล้มเหลว ก็คือโอกาส โอกาสนั้นก็คือในการเริ่มต้นทำสิ่งเดิมอีกครั้งเรียกว่าทำอย่างชาญฉลาดกว่าเดิมนะลูก เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะลูก วันนี้พระอาจารย์นะลูก ตั้งใจมาบอกกับญาติโยมว่า อุปสรรคนะลูก ที่เรา ประสบผ่านพบนะลูก ไม่ว่าจะเรื่อง งานเงินธุรกิจนะลูกสิ่งต่างๆนะลูก พระอาจารย์จะบอกว่า ความล้มเหลว ก็คือโอกาส โอกาสนั้นก็คือในการเริ่มต้นทำสิ่งเดิมอีกครั้ง เรียกว่าทำอย่างชาญฉลาดกว่าเดิมนะลูกสิ่งที่สำคัญนะลูก แม้บางครั้งนะลูกเมื่อตัวเราลูก อยู่ในที่ที่มืดนะลูกหรือตัวเราคิดว่า ตัวเราถูกฝัง แต่ก็จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเราเองนะลูก ได้รับการปลูกฝังต่างหาก เพราะเราไปอยู่ในกรอบ เราไปอยู่กับสิ่งคำพูดเดิมๆที่มันฝังมาในใจเรา จนทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวออกมาจาก ความทุกข์ และก็ความล้มเหลวขอให้เราทั้งหลายก้าว ออกมาจาก ความขวาง นะลูกเพื่อออกไปสู่โอกาส ที่จะพบกับความสำเร็จฉะนั้น ท่านทั้งหลายนะลูก คนรอบข้างก็ตามนะลูก คนใกล้ตัวก็ตามพ่อแม่ก็ตามพี่น้องก็ตาม ลูกหลานก็ตามนะลูกจะต้องให้กำลังใจนะลูก กำลังใจนั้น มาจากไหนลูก มาจากไหนก็ไม่สำคัญก็เท่ากับคนที่เรารัก ไม่สำคัญเขาเท่ากับว่าคนในครอบครัวหรอกลูก ขอญาติโยมนะลูกตั้งใจนะลูกและ ไปกำลังใจซึ่งกันและกันนะลูก คนที่รักกันก็ตามเพื่อนก็ตามเจ้านายอาจารย์ก็ตามนะลูก และคนในครอบครัวสำคัญมากนะลูกพระอาจารย์จะบอกญาติโยม ขอให้เรา มีกำลังใจให้กันและกันนะลูกรักสามัคคีปองดองนะลูกและยึดหลักเมตตาพรหมวิหารธรรมนะลูกเจริญธรรมเจริญพรนะลูกสาธุ